สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่อง Patum Channel นะคะก็ นำมาชมนะคะวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากห่างหายไปพอสมควร นะคะ วันนี้นะคะก็ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะเป็นช่วงนะคะ ใบไม้ร่วงนะคะ ใบไม้ร่วงนะคะก็คือเปลี่ยนสีแล้วก็ร่วงนะคะจะเห็นได้นะคะจากต้นไม้ต้นตรงนี้นะคะก็คือ หล่นนะคะหมดนะคะเหลือแต่กิ่ง นะคะ นะคะแต่ป้าตุ้มนะคะไม่ไม่ได้นะคะ พาเพื่อนๆนะคะมาชมนะคะต้นไม้นะคะในเรื่องในฤดูใบไม้ร่วงนะคะเพราะว่ามัน มันเคยดูกันแล้วนะคะปีที่แล้วนะคะแต่ให้ให้ดูนะคะว่านะคะ เอ่อมาให้ดูนกนะคะนกเขานะคะนกเขา นะคะเอ่อซึ่งนกนะคะเนี่ยนะคะ เป็นนกที่อยู่ในประเทศฤดูหนาวนะคะประเทศที่มีอาอากาศหนาว นะคะเขาก็ นะคะจะทนสภาพอากาศนะคะ โดยธรรมชาตินะคะอ๋อได้นะคะ จริงๆแล้วนะคะอา อากาศนะคะ อากาศเนี่ย หนาวนะคะห้าองศานะคะเมื่อกี้นะคะ วันนี้ห้าองศา นะคะแล้วก็ลมแรง นะคะฝนก็ตกโปรยๆนะคะ ซึ่ง ถ้านะคะออกไปข้างนอกเนี่ยก็จะหนาวมากนะคะตอนนี้ป้าตุ้มนะคะอยู่ในบ้าน นะคะก็เห็นนกนะคะเห็นนกนะคะนกเขานะคะสามตัวนะคะ ก็นะคะอยู่ในสภาวะที่นะคะอากาศหนาวห้าองศา นะคะซึ่งเขาก็มาเกาะอยู่นะคะบนต้นไม้นะคะข้างบ้าน นะคะน่าสงสารนะคะ อาจจะมีความหนาวเหน็บเหมือนกันนะคะแต่ว่า อาจจะขนนะคะขนของเขาอะขนที่ตัวนกนะคะ ช่วยป้องกันความหนาวไว้ได้นะคะดูแล้วป้าตุ้มดูแล้วเขาหนาวนะคะ ไม่ใช่เขาไม่หนาวนะคะ แต่เขานะคะก็ทนได้นะคะอันนี้เขามารับลมนะคะ จริงๆแล้วเขาหนีเพื่อที่จะไปอาศัยอยู่นะคะบนหลังคาบ้านได้นะคะ บนหลังคาบ้านบางบ้านนะคะก็จะมีที่นะคะนกก็เข้าไปซุกได้เหมือนกันนะคะไปทำรังซุกนะคะ แต่นะคะอันนี้คิดแทนนกนะคะคิดว่าเขาน่าจะมา รับนะคะลมหนาวนะคะมาเกาะต้นไม้เล่น นะคะ อันนี้คือนกในฤดูหนาวนะคะ ไม่แน่ใจว่านะคะ จะเหมือน บ้านเราหรือเปล่านะคะ ประเทศไทยนกบ้านเราเนี่ยจะทนอากาศหนาวได้ไหมนะคะ แต่ธรรมชาตินะคะสร้างสรรค์นะคะ ตรงนี้ให้นกนะคะในนะคะ ทวีปนะคะ ยุโรปที่มีความหนาวนะคะจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ เย็นหรือหนาวจะเป็นส่วนใหญ่ก็ทำให้สัตว์นะคะก็ต้องนะคะ ทนกับสภาพนะคะ อากาศหนาวได้ด้วย นะคะ อันนี้เห็นอยู่สามตัวนะคะ เข้ามาเกาะอยู่นะคะ เข้ามาเกาะอยู่ นะคะ ก็คิดว่าเขาน่าจะมานะคะ ตากลมเล่น นะคะ รับลมหนาวเล่น ก็ดูแล้วกันนะคะว่านกเขานะคะ ของประเทศ เนเธอร์แลนด์นะคะ จะเหมือนนกเขาเมืองไทยหรือเปล่านะคะ น่าจะมีขนนะคะ ขนน่าจะต่างกันสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าโดยอากาศนะคะ มันจะอาจจะออกมาไม่เหมือนกันนะคะ ก็เหมือนคนอะสีผิวของของคนไทยนะคะ ของเราเนี่ยจะนิ่ม นะคะ โดยอากาศร้อนก็จะนิ่มแล้วก็เนียนนะคะ แต่ว่าของชาวยุโรปเนี่ยผิวหนังเขาก็ค่อนข้างที่จะ หยาบกว่าคนไทยนะคะ แต่บางคนผิวก็นิ่มมากนะคะ อ่าแต่ส่วนใหญ่ก็จะหยาบนะคะ เพราะฉะนั้นนกก็เหมือนกันนะคะ ขนก็น่าจะจะไม่ไม่เหมือนกับบ้านเรานะคะ วันนี้ป้าตุ้มก็พามาชมนะคะนกนะคะในฤดูหนาวนะคะ นกเขาที่มันทนกับฤดูหนาวนะคะ ถ้าทุกคนนะคะถูกใจนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ป้าตุ้มด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ดูคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ ช่อง Patum Channel นะคะ